สวัสดีครับ วันนี้ก็พามาเบิ่งหมากเงาะเนาะ ที่ว่าปลูกอยู่หลังบ้านนี่แหละครับ กำลังเป็นหมาก ว่าก็พอได้อยู่นะครับ นี่ฮะ พอได้อยู่ กับดกอันอยู่ครับผม พาเบิ่งนี่ครับ เพราะว่าปลูกไว้อยู่เทิง ซุมมันเป็น มันอยู่เทิงมันบ่ได้ดกนะครับ แต่ว่าอยู่ข้างล่างนี่ดกบักคักเลย เพราะว่าฝั่งนี้มันสิเป็น เพราะว่ามันถืกแดด แดดอ่อนๆ ก่อนหมู่เลย แต่ว่าฝั่งอีกฝั่งหนึ่งมันสิบ่เป็นเด้ ฝั่งทางต้นพร้าว มันก็เป็นอยู่ แต่เป็นบ่ดกนะครับผม ก็ปลูกไว้กิน อันนี้สิเป็น พวกนี้ก็สิเป็นป่าใบเตย ป่าผักหนามนะครับ ผักหนาม เพราะว่ายามอยากกินก็ตัดไว้ พอตัดแล้วมันก็สิป่งนะครับ ก็พอได้เก็บกินอยู่นะครับ พอได้